นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ห้า ประเด็น ซิตี้ขยี้หมาป่า ใครจะหยุดฮาแลนด์ ห้า ประเด็นร้อนแมนซิตี้บุกขยี้วูฟแฮมตัน ใครจะหยุดเออร์ลิงฮาแลนด์ เควินเดอบรอยน์ตัวแสบเวลาเจอวูฟเปิด ห้า ประเด็นสำคัญหลังแมนซิตี้เก็บ สาม คะแนนเต็มถึงรังหมาป่า พร้อมแซงอาร์เซนอลขึ้นนำฝูงชั่วคราว เป๊ป กูดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นำทัพเรือใบสีฟ้า บุกเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ถึงถิ่นโมรินิวกราวในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยาส่งผลให้พังงาดขึ้นไปครองตำแหน่งจ่าฝูงเป็นการชั่วคราวแมนซิตี้ลงเตะไปแล้ว เจ็ด นัด เก็บได้ สิบเจ็ด คะแนน แซงอาร์เซนอลขึ้นไปเป็นทีมนำโดย ปืนใหญ่เตะไป หก เกมมี สิบห้า คะแนน และจะต้องออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยานี้ จากชัยชนะอย่างสวยงามของเรือใบสีฟ้า เรามี ห้า ประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ ประเด็นที่ หนึ่ง ใครจะหยุดฮาแลนด์ เออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าดาวรุ่งทีมชาตินอร์เวย์เป็นคนทำประตูให้แมนซิตี้ออกนำ สอง ประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ สิบหก ส่งผลให้ยิงในลีกไปแล้ว สิบเอ็ด ลูก และหากรวมทุกรายการก็ซัดไปถึง สิบสี่ ประตู รวมทั้งซัดไป หนึ่งร้อย ประตูจาก เก้าสิบเก้า เกมหลังสุด ฮาแลนด์เจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสร้างสถิติเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกคนแรกที่ยิงเกมเยือนได้ สี่ นัดติดในการประเดิมลงเล่นให้กับทีม นอกจากนั้นฮาแลนด์ยังแสดงให้เห็นถึงการทำประตูได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเท้าซ้ายหรือเท้าขวา ลูกโหม่ง จุดโทษ ยิงในกรอบเขตโทษ และล่าสุดก็ยิงจากนอกกรอบเขตโทษได้อีกต่างหาก ทำให้ชั่วโมงนี้ยากที่จะหาใครมาหยุดได้จริงๆ ประเด็นที่สอง เดอะบอยของแสลงหมาป่า เควินเดอะบอยกองกลางทีมชาติเบลเยียม เป็นคนแอสซิสต์ให้แจ็คกรีลิชยิงจ่อๆช่วยให้แมนซิตี้บุกออกมานำเจ้าถิ่นตั้งแต่แค่ ห้าสิบห้า วินาทีแรกของเกม ก่อนแอสซิสต์อีกทีให้ฟิลโฟเดนยิงนำห่าง สาม ประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ หกสิบเก้า เดอะบอยทำได้ สี่ ประตูและ สอง แอสซิสต์ในการมาเล่นที่โมรินิวกราวเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสอง ส่งผลให้เป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดในสนามแห่งนี้ โดยที่นักเตะของหมาป่ายังไม่มีใครทำได้ขนาดนี้ หากรวมการลงเล่นทุกรายการในซีซั่นนี้ เดอะบอยทำไปแล้ว แปด แอสซิสต์ นอกจากนั้นยังมีส่วนร่วมกับประตูถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ประตู ยิง ห้าสิบแปด แอสซิสต์ เก้าสิบสอง โดยใช้เวลาแค่ สองร้อยสิบเจ็ด เกมเท่านั้น ประเด็นที่สาม รอโอกาสไปก่อน นอกจากเป็นรองสองประตูตั้งแต่ สิบหก นาทีแรกแล้วนั้น เจ้าถิ่นยังต้องเหลือนักเตะแค่ สิบ คนอีกด้วย หลังนาธานคอลลินไปทำฟาวล์รุนแรงใส่แจ็คกิลิตนาทีที่ สามสิบสาม ขณะที่ดิโก้คอตตากองหน้าประสบการณ์สูงที่วูฟเพิ่งดึงตัวมาเสริมทัพแบบฟรีๆ ยังไม่มีส่วนร่วมกับเกมนี้ หลังสภาพร่างกายยังไม่ฟิตเต็มร้อย เพราะไม่ได้ลงเล่นตั้งแต่อำลาแอตเลติโกมิไนโรเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมา คาดว่าหลังผ่านช่วงเบรกทีมชาติไปแล้ว คอตตาคงฟิตพร้อมลงมาช่วยแก้ปัญหาเกมรุกของทีมหมาป่า ที่มีโปรแกรมลงเล่นในนัดต่อไป ด้วยการออกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ประเด็นที่ สี่ กีริชสยบเสียงวิจารณ์มีชื่อติดทีมชาติ แจ็คกีลิตและฟิลโฟเดนสองแนวรุกแมนซิตี้มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษ ชุดลงเล่นเกมเนชั่นลีกสองนัดที่จะไปเยือนทีมชาติอิตาลีวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยา และเปิดบ้านต้อนรับทีมชาติเยอรมันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กันยานี้ ทั้งกีลิตและโฟเดนพร้อมใจกันยิงประตูฉลองที่มีชื่อติดทีมชาติ โดยเฉพาะรายแรกที่น่าสนใจเป็นพิเศษกับการทำผลงานได้ยอดเยี่ยมหลังโดนวิจารณ์อย่างหนักว่าไม่ควรติดทัพสิงโตคำราม และผลงานไม่ดีในช่วงหลัง ก่อนหน้านี้กรีลิชทำได้แค่ หก ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ในการลงเล่นให้กับซิตี้ สี่สิบสี่ เกม ตั้งแต่ย้ายมาจากแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เมื่อปีที่แล้ว ประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่ ห้า เรือจะนำยาวหรือไม่ นัดหน้า ดาร์บี้แมนเชสเตอร์ ลูกทีมของเป๊ป กูดิโอลาลงเตะไปแล้ว เจ็ด เกม เก็บได้ถึง สิบเจ็ด คะแนน ขึ้นนำจ่าฝูงทิ้งอาร์เซนอล สอง แต้ม ก่อนที่ปืนใหญ่จะออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันอาทิตย์นี้ แมนซิตี้ออกสตาร์ทซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ได้อย่างร้อนแรง โดยชนะ ห้า นัดและเสมออีก สอง นัด ต่างกับบางฤดูกาลที่เริ่มต้นได้ช้าจนต้องมาเร่งแซงทีมอื่นๆในช่วงท้ายฤดูกาล หลังผ่านช่วงเบรกทีมชาติไปแล้วนั้น เรือใบสีฟ้ามีโปรแกรมลงเล่นนัดแรกด้วยการเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับร่วมเมืองในวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคมนี้ นี่ก็เป็น ห้า ประเด็นร้อนแรงหลังจบการเอาชนะวูฟแฮมตันได้อย่างสวยงาม และเรามารอดูกันต่อไปว่าหลังเบรกทีมชาติแล้วเรือใบสีฟ้าของพวกเราจะกลับมาทำผลงานได้ดีขนาดไหน ขอบคุณสำหรับการติดตาม หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน